ปั๊ม อุ้ย แล้วไม่ skill สวยจัด โอ้คืออะไรวะ skill นะ วี อาร์ ป่ะเนี่ย skill วี อาร์ ป่ะเนี่ยแมวหมุน โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมซีฟิล์มนะครับผมวันนี้นะครับผมก็กลับมาทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมปิดเทอมแล้วนะครับก็น้องๆบางคนก็เปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าพี่มหาลัยไงพี่ปิดเทอมแล้วนะครับผมโอเคแล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Ben เทน นะครับที่มี fan art ทำขึ้นมานะครับและทำขึ้นมาแบบน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเกมนี้กันเลยนะครับผมโอเคเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นภาพ สาม ดี ออกแนวแบบสวยงามเลยนะครับเอาจริงว่ามันสวยกว่าเกม Ben เทน ถูกลิขสิทธิ์อีกนะครับผมอันนี้คือเป็น fan art ทำขึ้นมานะครับผมและสำหรับเอเลี่ยนในเกมนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนนะครับผมไปหน้าแรกเลยนะครับผมโอเคเลยเฉยโอเคมีหนึ่ง สองเดี๋ยวผมจะนับตัวที่มีไฟนะครับผมส่วนตัวที่ไม่มีไฟก็คือล็อกนั่นเองนะครับคือยังไม่ทำเข้ามายังไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับสังเกตว่ามันจะขึ้นรูปแบนตรงมุมขวานะครับผมโอเคกดแปลงร่างกันเลยนะครับผมกดตรงลูกกลิ้งกลางเมาส์นะครับผมโอเคมีเล่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ไปต่อครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เอ่อประมาณ สามสิบ ตัวนะครับผมส่วน Omniverse ก็คือล็อกหมดเลยนั่นเองนะครับสามสิบ ตัวก็ถือว่าเยอะนะครับผมเอาจริงเอาจริงท่านผู้ชม สามสิบ ตัวนี่คือเยอะมากนะครับผมเอาจริงเยอะกว่า Omni อีกนะครับผมโอเคก็คนละเกมกันนะครับผมอันนั้นมัน Roblox นะโอเคแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวเกมเลยนะครับผมก็สำหรับภาพนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับดูดิภาพเป็นแนว สาม ดี นะครับผมตัวละครก็ถือว่า smooth นะครับผมก็เอาอะไรมากนะครับผมมันคือเกม fan art นะครับผมเป็นแบบ fan art ทำขึ้นมานะครับผม fan art คืออะไรนะครับอย่างผมนะครับผมชื่นชอบ Ben เทน มากใช่ไหมท่านผู้ชมผมก็ไปสร้างเกมของตัวเองขึ้นมานะครับโดยการที่แบบสร้างเกมแบบว่าสร้างขึ้นมาเล่นเองเลยนะครับผมก็คือประมาณนี้แหละครับแล้วมันยากด้วยนะครับสำหรับการสร้างเกมขึ้นมาเล่นก็ถือว่าเกมนี้ทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมโอเคสำหรับลูกเล่นในเกมนี้นะครับก็คือไม่มีอะไรนะครับตามสไตล์ Ben เทน นะครับก็คือแปลงร่างเล่นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวทีละตัวเลยก็คือตัวแรกคืออัปเกรดนะครับผมโอ้โหแล้วโมเดลคือแบบโอ้โหแม่งสวยกว่าเกมแบบ ไม่ไม่สวยจริงท่านผู้ชมแบบเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม โอเคโมเดลก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นโมเดล สาม ดี นั่นเองนะครับผมถือว่าสวยงามนะครับผมมี skill ด้วยนะครับผมแต่บางตัวก็จะไม่มี skill นะครับผมโอเคสำหรับที่ขาดคือล่างก็กดลูกกลิ้งเมาส์หนึ่งทีนะครับผมโอเคในวันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับผมโอเคนี่คือ Double Head นะครับผมโหโมเดลคือแบบคือมันเหมือนเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับผมสำหรับโมเดลเนาะโอเคแล้วมีท่าด้วยนะครับสำหรับ Double Head ก็คือคลิกขวาล็อกเป้านะครับแล้วก็กดคลิก เพื่อยิงนะครับผมมันยิงอะไรวะน่ะ ยิงเพชรออกมานะครับแต่ว่าอันนี้มันเหมือนก้อนหินเลยผู้ชมดูดิ บางตัวก็คือทำไม่ได้บางตัวก็คือแบบว่าไม่ได้ทำเอฟเฟกต์หรือว่าทำ skill นะครับผมก็คือทำออกมาแบบเป็นโมเดลเฉยๆนะครับผมแต่บางตัวก็ทำเอฟเฟกต์ออกมาแล้วสวยด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้โอเคมีตัวอะไรที่แบบน่าไฮไลท์บ้างครับผมเอาเป็น โฟร์อาร์ม ไหมโอ้โห โฟร์อาร์ม ก็สวยนะครับผมโอ้ อะไรอะคลิกขวาคือ uppercut เหรอต่อยขึ้นนะครับผมโอเคส่วนคลิกซ้ายก็คือต่อยธรรมดานะครับแล้วมี skill R ด้วย skill R คืออะไรคุณผู้ชม เฮ้ยเหมือนมันมีเอฟเฟกต์ที่แบบว่าแขนแบบเหมือนเป็นการเพิ่มพลังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าแขนมันแดงขึ้นนะผมสังเกตดิเห็นปะกด R คือแขนแดงเลยนะครับผมส่วน skill F ก็คือการ ทำอะไรอะสไปเดอร์แมนเหรอเอ้า เอ้า คืออะไรเอ้าเอ้าเอ้า คือ คืออะไรท่านผู้ชมเอามันมันโดดไปไหนอะเอ้าคือ เฮ้ย ไม่โดดมันเป็นอันนี้คืออะไรอะ อ๋อคือ warp มานะครับผม เหมือนเกมมันจะยัง bug อยู่นะครับผม โอเค อ๋อแล้วอ๋อแล้วตกน้ำไม่มีไม่ตกน้ำด้วยเอาดีท่านผู้ชมโอเคเหมือน skill บาง skill ก็ยัง bug อยู่นะครับผมก็เอาอะไรมากนะผม fan art ถือทำออกมาได้ก็สวยงามแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวใช้เจ็ตเลนะครับผมในการบินดู map นะครับผมปะโอ้แล้วโมเดลเจ็ตเลแม่งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมโอเคกด shift จะบินเร็วขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับคือต้องมีคอมเล่นเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่จะเล่นก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้นะครับผมสอนโหลดไม่ยากนะครับผมโอเค บรรยากาศในเมืองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ คร่าวๆนะครับผมเป็นเมืองแบบว่า ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็เหมือนว่ามันเป็นแบบเกมที่แบบว่าเอามาเอาไว้ทดสอบเอเลี่ยนนะครับผมเหมือนเอาไว้แบบทดสอบโมเดลอะไรเฉยๆนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมแล้วก็สามารถกด warp ได้ด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองนะครับก็คือ city นั่นเองนะครับสามารถไป battle ได้ด้วยนะครับมันจะมีรู้สึกว่าจะเป็นตัวตัวแบบทดลองหุ่นนะครับผมเอา เอา แล้วแล้วแล้วผมไปไหนนี่ แล้วตอนนี้นะครับผมก็วางมาที่โซนทดลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีตัวหุ่นแบบนี้เลยนะครับผมโอเคเป็นหุ่นลูกกระจอก สาม ดี นะครับผมกด F คือสแกน <laughs> อ๋อเหมือนจะเป็นสแกน ดี เอ็น เอ นะครับผมนี่สแกน ดี เอ็น เอ นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวเอเลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับผมคลิปนี้ก็เอาเป็นคร่าวๆก่อนนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับผมโอ้โหแล้วโมเดล Swarmfire คือแม่งสวยมากเลยนะเกมนี้คือแบบ เอาจัดเลยคุณผู้ชมและสำหรับ Swarmfire นะครับก็คือ skill คลิกก็คือเป็นการต่อยแล้วแล้วมันกระเด็นได้ไง โอเคกระสอบทรายนะครับผมโอเค ส่วน skill คลิกขวาก็จะเป็นการล็อกเป้าแบบนี้นะครับผมแสดงก็ต้องมีเอฟเฟกต์อะไรแน่เลยส่วน skill F ก็จะเป็นการอ๋อผมรู้แล้ว ปั๊ม อุ้ยแล้วไม่ skill สวยจัดมีเสียงนะครับผมสังเกตดีนะดูนะดูนะ ฟึบ โอ้ถ้าเราไม่กดปล่อยมันก็จะแบบโอ้โหมัน อ่านี่ระเบิดแค่นี้นะแต่ชาร์จนานๆเลยนะผม ปึ๊บ อุ้ย และยิ่งเราชาร์จนานนะผม skill ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับผมผมว่ามันเฟียวนะเว้ยสไตล์เนี่ยดูดิแล้วตัวแม่งโมเดลแม่งสวยจัดท่านผู้ชมแล้วสำหรับ Swarmfire นะครับมี ultimate ด้วยนะครับนี่กด C นี่นะครับผมแต่ Ultimate Swarm Fire แม่งสวยจริงนะเว้ยท่านผู้ชมดูดิดูโมเดลประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหคือแบบสวยจัดนะท่านผู้ชมดูดิแต่ว่า skill ยังไม่มีนะครับสำหรับเจ้า Ultimate Swarm Fire นะ skill ยังไม่มีเลยนะครับผมก็น่าจะยังไม่ทำขึ้นมานะครับแต่ว่าทำแค่โมเดลก็ก็กินขาดแล้วนะครับผมโอเคโอเคเรามาดูตัวต่อไปคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเอาเป็น Humangasaur แล้วกันนะผมอยู่ไหนวะ Humangasaur Humangasaur อันนี้ไม่ใช่นะผมน่าอยู่หน้านี้โอเค Humangasaur นะครับผมโอ้โห อุ้ยแต่มันเดินช้าเลยนะครับกด shift ก็ก็วิ่งเร็วอยู่นะครับผมโอเคอุ้ยต่อยนะครับปุ๊บ โอ้แล้วต่อยเอ้าเอ้าเฮ้ยต่อยปิวไปไหนอะ อุ้ยมีเอฟเฟกต์กระโดดด้วยนะครับผม ปุ๊บปุ๊บโอ้ยนี่ไงมีบอสมานะครับมีมอนมาด้วยมาดิมา แล้วเราจะไปทางไหนต้องขึ้นบันไดทางนี้นะครับผมมาดิสังเกตผมว่ามันมีมอนมานะครับมาดิจะเอาเปล่าน้อง โอ้โหต่อยสองทีแม่งตกเลยนะครับผมเคดู skill นะครับผมกด shift ก็จะเป็นการวิ่งเร็วนะครับผมส่วน skill R ก็จะเป็นการ หุ้ย ขยายร่างด้วยท่านผู้ชมดูดิ หุ้ยเฟี้ยวจัด โอ้โหโอ้โหสามารถกระทืบได้นะครับผมมาดิ เฟี้ยวจัดที่มันกระซอคือแม่งขยายร่างได้ด้วยท่านผู้ชมโอเคแล้วเอฟเฟกต์แม่งสมจริงจัดเฮ้ยผมชอบเกมนี้ว่ะส่วน skill F ก็จะเป็นการฮะ ฮะ คืออะไรหมุนเหรอ คืออะไรวะ skill นะ U E R ป่ะเนี่ย skill U E R ป่ะเนี่ยแมวหมุน U E R เปล่า skill นะท่านผู้ชมดิ โอเคส่วน skill C ก็จะเป็นการอุ้ย Ultimate Humangasaur นะครับผมโอ้โหแม่งโมเดลแม่งสวยเอาจัดเลยท่านผู้ชมดูดิดูโมเดลแม่งดิโอ้โหเกมนี้แม่งไม่ธรรมดานะเป็น fan art นะผมสามารถกดเล็งด้วยนะครับผมแล้วก็ โอเคครับผมรู้แล้วคลิกก็เป็นการยิงนั่นเองนะครับผม ปั๊ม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  โอ้ตามสไตล์ Ultimate Humangasaur นะครับก็ skill ก็ประมาณนี้นะครับผมเจ้า Ultimate Humangasaur เนาะโอ้ยเฮ้ยน้อง เลื่อนรถเปล่าวะอุ้ยแล้วเลื่อนรถได้ไงขอโทษครับพี่ได้เวลาฮีโร่เอาตัวอะไรบิ๊กชิว โอเค เฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ อ๋อกด spacebar สองทีก็จะเป็นการบินนะครับผมโอเคแต่ว่าเหมือนบิ๊กชิวจะไม่มี skin นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ skin ไม่มี skill นะครับผมก็ถือว่าประมาณนี้นะครับผมโอเคเอาสักสองสามตัวแล้วกัน อันนี้อะไรกู๊บเหรอ อุ้ยเฮียกู๊บก็สวยมากเลยท่านผู้ชมดูดิแต่ไม่มี skill ว่ะท่านผู้ชม แต่มีเสียงนะครับผมเดี๋ยวขอลองต่อยหน่อย ต่อยต่อย ต่อยมาดิโดนต่อยดิโดนต่อยดิ มาดิประมาณนี้ครับเจ้ากู๊บนะครับผมโอเคเอ็กโคไป เอ็กโค เอ็กโคอุ้ยกระโดดสองครั้งเป็นการปล่อยเสียงเหรอ ไหนลองดูดิครับผม อ๋อคลิกกดค้างก็จะเป็นการกดเล็งนะครับผมแล้วก็กดคลิกก็จะเป็นการปล่อยเสียงแบบนี้เลยนะครับผม skill เยอะมากนะครับเจ้าเอ็กโคเอ็กโคนะ skill R คืออะไร อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ X X คืออะไรวะอันนี้คือ โอ้ย อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว <laughs> มันคืออะไรอ่ะเอาใหม่ดิผมผมเอ็กโคเอ็กโคคืออะไรเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่อยู่ไหนวะ เอาใหม่ดิ คืออะไรเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เอ็กโคเอ็กโค skill R ปึ๊บ อันนี้คือร้องเพลงเหรอ โอ้ยเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์แน่เลยว่ะนี่นะครับผมก็จะเป็นการร้องเพลงแล้วผมมันร้องเพลงได้ด้วยว่ะแม่งเฟี้ยวจัดเลยท่านผู้ชมเอโคเอโค skill R เอาดีแล้วก็นี้คือ ผมมันเป็นการกดท่าหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะ skill F ก็จะเป็นการอ๋อ skill F แยกร่างได้นะครับผม โอเคแยกร่างได้ประมาณกดแยกได้แค่นี้นะครับผมได้ประมาณ ห้าตัวนะครับผมรวมเราก็ด้วยนะครับผมแต่ถ้าไม่รวมก็เป็นสี่ตัวนะครับผมโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะผมกด V ก็เป็นการรวมแบบนี้เลยนะครับกด F แยกกด V รวมแบบนี้นี่แยกแยกแยกแล้วกด V รวมปุ๊บอุ้ย มาไงเนี่ย ultimate เอโคเอโคนะครับผม โอเค ถือว่า skill สวยเอ้ยไม่ใช่ skill สิโมเดลสวยมากเลยนะครับผมดูดิ แม่งเอาจัดเลยนะผู้ชมโมเดลเกมเนี้ยคือแบบผมผมยอมเลยนะเว้ยว่าแม่งทำภาพสวยจริงนะครับผมแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ภาพสวยโมเดลตัวละครนะ สาม ดี คือแบบสวยมากเลยนะครับผมโอเค โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมารีวิวเอเลี่ยนทั้งหมดนะครับเพราะเอเลี่ยนเกมนี้มันเยอะจริงๆนะครับผมก็สามสิบตัวครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมารีวิวให้ทั้งหมดสามสิบตัวเลยนะครับผมส่วน map Omninext ใน Roblox นะผมก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับผมก็เวลยังไม่ตันเลยนะครับก็จะกลับไปสอนเทคนิคต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ดูเหมือนเดิมนะครับผมส่วน map มันน่าจะยังน่าจะอัปเดตอยู่นะครับผมคิดว่านะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปหาข้อมูลก่อนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวตัวอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมเจ็ดเลยไปแล้ว